พนักงานสเวนเซ่นแนะนำเมนูทุเรียน ดังนั้นสองพี่น้องชาวญี่ปุ่นจึงสั่งทุเรียน
อะไรไหม ไม่มีคนเลยนะโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับสองคนครับข้างนอกได้ไหมครับ ครับก็ถ่ายวิดีโอไปกินไปได้ไหมครับ
ขอบคุณ
อาริกาโตมาอีกแล้วสเวนเซนส์นะครับผม ฉันไม่ได้มานานมากมากใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
โอเคติดตามผมนะ ตอนอะไรก็ได้นะเกี่ยวกับเซนเซนอยากทำได้นะทำอะไรก็ได้ มีคำถามเหรอถ้ามีคำถามอยากถามกับผมอะไรก็ได้นะ
เส้นเส้น
กับ
ที่นิยมมากที่สุดเมนู อะไร
โอเคครับที่นิยมเหรออยากกินที่นิยมเหรอ
ที่นิยม มากที่สุด
มากที่สุดเหรอ
อะไร
รู้ได้ไหม
อืม
ทุเรียน
เนี่ย
ครั้งที่แล้วก็มีเมนูของทุเรียนนะครับตอนนั้นผมกินทุเรียนนะก็ครั้งนี้จะฉันทุเรียนนะ
อืม อ๋อ
โอเค
นิยมไหม
ใช่นิยมที่สุดนะครับ
ที่สุดจริงเหรอ
best seller นะ best seller ใช่ครับ
จริงเหรอ ทุเรียน
ทุเรียน พี่ครับก็นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ทำได้ไหมครับตอนนี้เมนูที่นิยมมากที่สุดคืออะไรครับ
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียน
จริงเหรอครับ
โดยเฉพาะอะไร ที่สุด
ถ้าตัวเนี้ยค่ะจะเป็นบิงซูค่ะส่วนตัวเนี้ยจะเป็นซันเดย์ค่ะก็จะมีอยู่สองตัวที่จะขายดีค่ะ
อ๋อ
โอ
แต่ถ้ามาห้ลายๆคนก็จะเป็นตัวนี้ค่ะที่จะสั่งกัน
อันนี้ก็ได้ไหม เดี๋ยวคนเดียวอันนี้ดีกว่าใช่ไหมครับถ้าจันอันนี้นะ ลองกินลองกินเอาอันนี้
ตัวนี้ต้องรอประมาณ10 นาทีนะคะ
ประมาณ
10 นาที
10 นาที
อ่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับก็ช็อกโกแลต shake float นะ
ได้ค่ะ
ครับที่นี่ครับ
ได้
ครับครับ
ขออนุญาตเก็บเมนูนะคะ
ครับขอบคุณครับ
พูดไทยเก่งมากเลย
ขอบคุณมาก
10 นาที
10 นาทีนะผมอยากให้ทัชชันกินทุเรียนนะ
อ่า
กินได้นะ
ทุเรียนนะ
อยากให้ドリアンを食べれるようになってもらいたい。ผมอยากให้ทัชชันก็กินทุเรียนได้
อืม
นะ
โอเค
ครั้งที่แล้วผมกินทุเรียนได้นะแต่ใช่จนถึงตอนนั้นผมไม่ค่อยชอบทุเรียนนะแต่ว่าเหม็นนะเหม็นมาก
อ่า อ๋อ อ่า
ใช่ประมาณกลิ่นไข่สดประมาณเหมือนกันนะ กลิ่นไข่สดกับกลิ่นทุเรียนประมาณเหมือนกัน ประมาณ
ประมาณเหรอ
ใช่ประมาณอันนี้สำคัญที่สุดไม่เหมือนกันแต่ว่าประมาณเหมือนกัน
อ่า
ผมกินช็อกโกแลตมิ้นท์นะครับ
ที่นิยมมากที่สุดทุเรียนเหรอ
แต่ทุเรียนนะครับไม่อยากกินเหรอ
มาลองกินนะ
อยากลองกินใช่ไหม
อ่ะอยากลองกินนะ
ลองกินกับอยากลองกินไม่เหมือนกัน
อ่าโอเคโอเค
อยากลองกินอยากคือสำคัญที่สุดสำคัญมาก
อ่าใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้บอกกับผมว่าครั้งนี้ผมก็อยากลองกินทุเรียนของหวานนะที่สเวนเซ่นนะครับแต่ว่าถ้าฉันถ่ายวิดีโออยู่ก็ เอ๊ะ คุณกินช็อกโกแลตทุเรียนคนเดียวเหรอแบบนี้เมื่อกี้อยากลองกินทุเรียนของหวานถ้าฉันบอกกับผมนะ
อ่า แต่ว่านิยมมากที่สุดคือทุเรียนตกใจนะใช่
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนกินนะ
อ่า
ได้ไหม
ได้ได้
วันนี้ผมไม่หิวนะอิ่มมากก็โอชิริอาเธอ โอชิริอาเธอเมื่อกี้พักเรากินผัดกะเพราอร่อยอร่อยเผ็ดเป็ดนะครับก็ตอนนี้พริก
อ่า
มีเยอะ ในร่างกายของผมนะ ก็ตอนนี้ผม ไม่หิวนะครับถ้าจันหิวเหรอ
นิดหน่อย
อร่อยถ้าจะไม่เคยมีโอกาสกินของหวานทุเรียนใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่น่าจะ
ครั้งแรก
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
อืมไม่ใช่ของหวานเคยกิน ทุเรียนสด
แต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นตาจันไม่กินทุเรียนใช่ไหม
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เพื่อนคนไทยทุกคนกินทุเรียนแต่ตาจันไม่กิน
ใช่
อ่ะไม่เอาครับ ก็วันนี้อยากลองกิน
อ่าอยากลองกินนะ
ทุเรียนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
でもし人気ナンバーワンメニューがドリアンじゃなかったらドリアン食べんとこうと思ってた。あ、
อ่า โอ้
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> ใหญ่ให
<laughs>
ญ่ด้วยด้วยมากโอ้
ใหญ่มากอ่ะ จริงเหรอ โอ้
โอเคじゃあたっちゃん Memorial Day นะ
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูปด้วยกัน
อ่ะ ทำไหม
映ってたかな。映ったら意味ないから。1、2、3นะ Memorial Day นะ สี่
โอ้ย อ้าวอ่า
โอ้ ข้าวเหนียวด้วย
อ่า
อร่อยไหม
สองพี่น้องชาวญี่ปุ่นทานขนมหวานจากทุเรียนที่ร้านสเวนเซ่น
เน้น
พระจันทร์หิวเหรอ
นิดหน่อย
ก็วันนี้อยากลองกิน
อยากลอง
ทุเรียนใช่ไหม
ใช่ใช่
Memorial Day นะ
ใช่ใช่ใช่ เน้น โอ้
เอ๊ะไม่เหรอด้วยกันไอเทมทุเรียนก็ครีมสดก็ข้าวเหนียวด้วยใช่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 ดีกว่าดีกว่า
ยานี่เนี่ยนะ
ちょっとちょうだい。あ、これこれここ、あ、ココナッツやね、それ。
あ、ココナッツ。
ガティガティな。ดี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 ใช่ใช่ใช่あ、ちょっとかけてみて、そうそう、ลองกินอีกนะあ、そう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 。
เข้าใจแล้วไอติมทุเรียนเข้าใจแล้ว
อร่อยไม่เอาเหรอ ไม่เอา อร่อยไหม
ทุเรียนเข้าใจแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะもらうかなじゃあขอบคุณครับ
โอเค
あ、いただきます。เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วนะ
แต่ว่าเราจะกินข้าวเหนียวด้วยกันดีใช่ไหมแต่ว่าผมค่อยๆกินได้ตัวนี้ยังไง
อืม ตรงนี้
อันนี้อร่อยดี มันจะもらうかผมค่อยๆอร่อยนะเมน
ทำไม
เอ๊ะน้องชายของผมเหม็นมาก อร่อย ผมชอบนะ อร่อยไหม
มาเข้าใจแล้วเกี่ยวกับทุเรียน
ไอติมทุเรียน
ไอติมทุเรียนเข้าใจแล้ว รู้สึกดี
อ่า
ผมไม่เคยเข้าใจทุเรียนนะ
จนถึงตอนนี้นะ
ใช่
ก็รู้สึกดี
รู้สึกดี เส้นอร่อยอร่อย
อันนี้ก็อร่อย
อร่อย
ผมอันนี้ก็ดีอร่อย
ผมชอบเส้น
<laughs> พวกเรารักสเวนเซ่นชอบมากมากมากごちそうさまでしたช็อกโกแลตเชคกับข้าวเหนียวไอติมทุเรียน อร่อยครับขอบคุณมาก
ผมกินทุเรียนไอติมครั้งแรก
ใช่ใช่ใช่
ครั้งหน้า ค่อยๆน่าจะ ค่อยๆได้
ก็อยากลองกินอีกนะ โอเค see you next time
いくら上がってるか確認。
มีเงินสด
0円
อ่าไม่มีนะ
920
มีแต่900บาทหรอ
あの日信じてくれた限り、たとえ君が来てくれなくても交わした約束果たさぬことはもっと寒いなって思うから、だから守るから。